คาดการไลน์อัพลิเวอร์พูลดวลซันเดอร์แลนด์ลิเวอร์พูลเตรียมเปิดบ้านรับมือซันเดอร์แลนด์ในคืนวันพุธที่ 3 ธันวาคมนี้ โดยคาดว่ากุนซืออาร์เนอร์สล็อตจะมีการ rotation เพียงเล็กน้อย เพื่อรับมือกับช่วงโปรแกรมที่แน่นเอียดที่กำลังดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง หลังเพิ่งเก็บชัยชนะเหนือเวสต์แฮม 2-0 พร้อมคลีนชีททำให้บรรยากาศความตึงเครียดเริ่มคลี่คลายไปบ้างแล้ว แม้เกมที่แล้วสล็อตจะตัดสินใจดรอปโมฮัมเหม็ดซาลาห์และให้โอกาสฟลอเรียนเวียตลงเล่น รวมถึงอเล็กซานเดอร์อิซัก ปลดล็อกประตูแรกในลีกได้ แต่ด้วยความถี่ของโปรแกรมทำให้กุนซือชาวดัตช์ต้องบริหาร จัดการความสดของผู้เล่นให้ดีที่สุด โดยมีไลน์อัพที่คาดการณ์ว่าจะถูกส่งลงสนามมีดังนี้ ผู้รักษาประตูอาริซงแบ็กเกอร์ ตำแหน่งที่แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลง อาริซงยังคงเป็นกำแพงชั้นดีที่ทีมขาดไม่ได้ ทั้งความนิ่งและความเชื่อมั่นที่มอบให้แนวรับจึงไม่มีเหตุผลใดที่จะต้องหมุนเวียนในตำแหน่งนี้ แบ็กโฟโจโกเมส อิบราฮิมาโกนาเต้ เวอร์จิลฟานไดแอนดี้โรเบิร์ตสัน โจโกเมสที่โชว์ผลงานยอดเยี่ยมในเกมล่าสุด น่าจะได้ไปต่อในตำแหน่งแบ็คขวา โดยเฉพาะเมื่อทีมยังไม่มีเจเรมี่พิมปง และคอนเนอร์แบดลีย์ให้ใช้งาน คู่เซนเตอร์อย่างโกนาเต้ เวอร์จิลฟานไดฟอร์มกลับมาแข็งแกร่งอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่แบ็กซ้ายมีโอกาสปรับเปลี่ยน เนื่องจากมิลอสเคอร์เคสมีอาการตะคริวในเกมก่อน ทำให้โรเบิร์ตสันมีโอกาสกลับมายึดตัวจริง กองกลางไลอันกาเฟนแบก อเล็กซิสแม็กอลิเตอร์ กาเฟนแบกฟอร์มกำลังพุ่งขึ้นเรื่อยๆ และเป็นกำลังสำคัญในแดนกลาง ทั้งพละกำลังการพาบอล และการเชื่อมเกมร่วมกับแม็กอลิเตอร์ทำให้แผงมิดฟิลด์ของทีมมั่นคง และลื่นไหลมากขึ้น แนวรุกโมฮัมเหม็ดซาลาห์โดมินิกโซโบสไล ซาลาห์น่าจะกลับคืนเป็นตัวจริงหลังถูกพักในเกมล่าสุด และคงลงสนามด้วยความกระหายเต็มพิกัด ขณะที่เวียตอาจจะได้พักเพื่อป้องกันความล้าจากโปรแกรมที่ถี่โซโบสไลยังคงเป็นแกนหลักในแนวรุกจากบทบาทเพลย์เมคเกอร์ทั้งพลังและความเร็ว และความขยันช่วยเกมรับ ส่วนกักโปคือผู้เล่นเกมรุกที่ฟอร์มสม่ำเสมอที่สุดของทีมในช่วงหลังและเหมาะกับตำแหน่งทางปีกซ้ายของทีมที่สุด หน้าเป้าอูกูเอกิติเก้แม้อิซักจะเพิ่งปลดล็อกประตูแรกได้ แต่ด้วยสภาพร่างกายที่ยังไม่พร้อมลงเล่นทีๆคาดว่าอาร์เนอร์อาจจะเลือกพักเขา และให้เอกิติเก้ออกสตาร์ทแทนเพื่อลดความเสี่ยง เอกิติเก้เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในเรื่องสปีด ความคล่องตัวและการจบสกอร์ทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลมีความหลากหลายมากขึ้น นี่คือคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลในเกมที่จะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนซันเดอร์แลนด์ในค่ำคืนนี้ แฟนๆลิเวอร์พูลคิดเห็นกันอย่างไร คิดเห็นเหมือนกันหรือไม่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ